สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Sword Master Story ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะ ก็จะให้เราจัดทีมตะลุยด่านไปนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ให้เราได้อ่านนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเกมมันกำลังเปิดลงทะเบียนอยู่บนสโตร์ไทยนะครับ แต่ว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นของทางเกาหลีนะครับ แต่มีภาษาไทยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นก่อนเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปดีกว่านะครับ Touch to Start ไปนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ของสโตร์ไทยนะ เป็นของสโตร์เกาหลี แต่ว่ามีภาษาไทยนะครับผมตามนี้เนาะ เดี๋ยวสโตร์ไทยเนี่ยมันจะตามมาแน่นอนครับ ตอนนี้เปิดลงทะเบียนอยู่นะครับ ใครที่อยากจะลงทะเบียนก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะฮะ อ่ะโอเค ตามนี้ครับตอนนี้ผมเล่นไปถึง rank 25 แล้วนะครับผมตัวเกมก็เล่นไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เมนูก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองผจญภัยกันเลยนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับผมผจญภัยนะครับนี่ฮะอันนี้คือตัวละครที่ผมมีนะครับ ผมก็เราสามารถที่จะทำการกดเลือกด่านได้นะครับ ว่าเราจะทำการไปต่อสู้ด่านที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าด่านที่เราผ่านมาถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นด่านที่เราถึงล่าสุดนะไม่สามารถไปต่อแบบลัดไปได้นะครับ แต่ว่าด่านที่เราผ่านมาก่อนเนี่ยสามารถ มาซ้ำได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะกดไป อันนี้ผมจะมาที่ด่านที่ 63 ละนะครับผมเวลาเข้าไปก็จะใช้ energy ตรงนี้ครับ ตัวเกมค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นง่ายนะครับ เก็บเงินง่าย เก็บเพชรง่ายนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดในส่วนตรงนี้ก่อนความเร็วนะครับนี่ คือ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันจะต่อสู้ auto ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การใช้ skill เนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิด auto ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องกดใช้เองนะครับ แต่ถ้าเปิด auto นะฮะมันก็จะใช้ skill ให้เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีให้เราเร่งความเร็วในการต่อสู้นะครับ เวลาสู้เสร็จนะเราก็จะได้เงินรางวัลได้ของที่เอามาบวกเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ กับตัวละครของเรานะครับเนี่ยกดดูได้นะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะครับเห็นไหมมันเป็นภาษาไทยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นสโตร์เกาหลีก็ตามนะครับ แต่ว่ามีภาษาไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเปิด global อีกไม่นานนี้นะครับเขาก็เลยอัพมาประมาณนั้นนะครับ ผมไปเจอมาก็เลยมาแนะนำนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาตรงนี้ครับผจญภัยเหมือนเดิมเอาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม นี่จัดไปฮะลุย นี่ครับผมนี่คือในส่วนของการโจมตีนะครับเร่งความเร็วนะฮะกดได้ตรงนี้ปุ๊บนี่ครับมันก็จะโจมตีเร็วขึ้นนั่นเอง นี่ฮะ เห็นไหม ตัวเกมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแบบ คือมันน่ะ วางมือไม่ลงอ่ะ เอาจริงๆนะครับ เล่นไปได้เรื่อยๆแบบสนุกดีฮะสำหรับเกมนี้ ก็บรรยากาศในส่วนของการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวละครนะครับ กดเข้ามานะฮะตัวละครเรานะครับ เราก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับผม เสริมพลังเสริม skill อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมนี่ตัวละครที่ยังมีอยู่ให้เราเลือกนะครับ ก็อีกเยอะเลยแหละนะครับผม มาดูตัวละครตัวนี้กันละกันนะครับ5ดาวนะ อันนี้มันจะมีมาให้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วนะครับ กด up level นะครับ เวลาที่เราจะ up level นะฮะก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ใช้ไอ้เจ้าตรงนี้ครับ ขวดพวกนี้นะฮะ ขวดพวกนี้หาได้จากไหน หาได้จาก dungeon นะครับ ที่มันจะมีให้เราลงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับผมนี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้เลยนะ EXP แบบสูงๆเลยนะครับ นี่กดอัพไปแบบนี้ฮะ เห็นไหม เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นแล้วครับ แค่นี้เอง ไม่ได้ยุ่งยาก นี่ อัพประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น ค่าอะไรต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อัพตัวนี้ด้วย อัพเลเวลตัวนี้ด้วยฮะ นี่ อัพไป อัพไป เอาสักเลเวล30ปึ๊บ นี่ โอเค เข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ย มันจะมีแบบว่าการ์ดที่จะสุ่มการันตีตัว 5 ดาวให้อยู่นะครับ อัพเลเวลอีกตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อัพอันนี้ดิ เอ้า โอ้ ผมกดผิด กดรวดเร็วเกินไปนะครับ ตรงนี้เอ้ย ไม่ใช่เสริมกำลัง อัพเลเวล โอ้โห นี่ กดไป ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็จะมีให้นี่ครับ skill นะครับ skill ก็อัพได้นะ โดยการใช้เจ้านี้ครับผม อันนี้ก็ไปหาได้เหมือนกันนะครับ ลง dungeon นั่นแหละนะครับ ก็อัพไปเลยเนี่ย อัพไปดินะเนี่ย เห็นไหมฮะ อัพไปเลยนะครับ เพิ่มความสามารถพวกนี้นะครับผมนี่ โอเค ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงลืมไปนะครับ อัพไปเถอะเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเสริมกำลังนี่ครับ เสริมกำลังเนี่ยจะต้องใช้เงินนะครับ ผมตรงนี้นะฮะเนี่ยกดเสริมไปเลยเนี่ย ปึ๊บ ยิ่งเลเวลสูงนะครับ ก็จะต้องใช้เงินเยอะขึ้นนะครับ เงินก็ ไม่ได้ถือว่าหายากอะไรมากมายนะครับผม ประมาณนี้อ่ะผมอัพให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับที่มันจะมีมาให้เราด้วยนะครับผม ชุดแต่งกายเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ตามนี้นะ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็สามารถที่จะกดใส่ได้นะครับ เราสามารถกดเลือกตัวละครได้นะ แล้วก็กดมาตรงนี้ครับ กดบวกนะครับ แล้วก็กดใส่อัตโนมัติได้เลย นี่มันก็จะใส่ของให้นะครับ แล้วก็พวกอาวุธพวกนี้นะครับ เรากดเข้ามาที่อาวุธ เราสามารถที่จะทำการเสริมแกร่งอาวุธได้นะครับ อัพเลเวลนะครับ ขัดเกลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เสริมกำลังก็ประมาณนี้ครับ กดเข้ามา นี่ใช้ไอ้ใบตีบวกตรงนี้ครับ กดไปปุ๊บ นี่เห็นไหม เรียบร้อยครับผม บวก1แล้ว ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ บวก2 บวก3นี่ ใบตีบวกอันนี้ก็จะใช้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่บวก4บวก5นี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือการตีบวกนะแล้วก็มีการแบบว่าเสริมขั้นขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าต้องใช้เศษชิ้นส่วนที่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยเสริมขั้นเข้าไปเนี่ยปึ๊บ นี่ฮะเห็นไหม เสริมขั้นเป็นขั้น1แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่คือการเสริมนะครับแล้วก็การขัดเกลานะครับผม สามารถที่จะขัดเกลาได้นะครับลองดูขัดเกลาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ ยังไม่ได้มั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ้าวได้นี่หว่าโอเคสวยครับผมขัดเกลาแล้วเรียบร้อยครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะ ในส่วนของอาวุธนะครับอันนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับการสร้างนะครับผมแล้วก็มาทำการแบบว่าจัดทีมตรงนี้ได้นะครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงไปแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ PVP นะครับ แล้วก็ภารกิจ กดรับทั้งหมดเลยนี่ไงรับของไว้นะครับแพ็คเติบโตนี่จะต้องเติมเงินนะฮะ <laughs> อันนี้รับไม่ได้นะครับต้องไปเติมเงินก่อนนะครับประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูตรง PVP ดีกว่านะครับนี่กดเข้ามาเลยนี่ฮะก็กดท้าสู้ได้เลยนะมันจะมีกุญแจตรงนี้ให้ครับ10 อันนะตอนนี้ผมไปลองแล้ว2รอบนะครับแพ้ทั้ง2รอบเลย ลองดูครับท้าสู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับการต่อสู้ก็จะต่อสู้แบบออโต้เลยนะครับผมนี่ ชึบ เอ้ามาคนเดียวก็เรียบร้อยสิครับอย่างนี้เรียบร้อยฮะชนะเฉย นี่แล้วก็จะได้เงินมานะครับแล้วก็ได้ลูกบาศก์มานิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่คือการ PVP เนาะ ทีนี้ ตัวเกมหลักๆเลยนะครับที่จะให้เข้าไปนะฮะนี่ครับกดเข้ามาตรงนี้นะต่อสู้นี่คือในส่วนของดันเจียนทั้งหมดทั้งมวลที่จะให้เราไปหาของหาอะไรต่างๆนะครับหาลูกบาศก์หาเงินนะครับหาเนี่ยไอ้เจ้าขวด EXP เพิ่มเลเวลของตัวละครนะครับหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเนี่ยแล้วก็หาแตงโมนะครับ <laughs> เอารูปผู้หญิงมาแบบแล้วก็โอ้โหเบลอเฮิมมากนะครับเข้าใจมากเลยมีแตงโมให้เก็บเนี่ยดูดิ <laughs> มันเขียนไปนะครับผมแล้วก็มีหอคอยนะครับตรงหอคอยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้นะครับเรื่อยๆนะครับผมซึ่งของรางวัลก็จะสลับสับเปลี่ยนไปตามแต่ละชั้นนะครับผมเดี๋ยวอันนี้นะได้ลูกบาศก์มา 3,000 แล้วก็เงินอีก 4,000 นะครับนี่จัดไปนี่ฮะ ผ่านหอคอยไปเรื่อยๆครับผมแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยากสลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวเกมจะมีระบบกาชาด้วยเดี๋ยวผมพาไปเปิดนะครับผม เก็บเพชรถึงเรียบร้อยแล้ว มาสู้ไปเฮ้ยอันนี้ยากอยู่นะเนี่ย โอ้โห ต้องงี้ จัดไปครับเพื่อนจัดไปครับเพื่อน โอเคเกือบตายเหมือนกันนะตัวผมอะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะนี่ครับได้มาแล้วลูกบาศก์เห็นไหม ก็เอาลูกบาศก์อันนี้แหละเอาไว้ไปอัพนะครับผมนี่ชั้นต่อไปก็จะได้ของตามนี้ครับม้วนกระดาษเสริมกำลังนะฮะชั้นต่อไปนี่มีม้วนกระดาษเสริมขั้นอะไรตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมของรางวัลมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามลำดับไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหอคอยนะต่อมาครับอันนี้แตงโมครับไปเก็บแตงโมหน่อยนะครับอันนี้สามารถใช้งานฟรีได้อยู่นะครับแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเสียเพชรในการเข้าไปเก็บนะครับผม จัดไปฮะ นี่ เข้ามาเก็บแตงโมครับผม สวย เยี่ยม นี่ แตงโมมาเป็นลูกๆเลย จัดไป คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเข้ามาต่อสู้แล้วเนี่ยเราสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ทำการอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ดี เราจะได้สู้ได้นะครับ <laughs> รู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้ว่ะดูแล้วนะครับผมน่าจะไม่ไหวนะฮะเนี่ยตัวละครผมฮะไม่น่ารอดนะครับต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมเนี่ยเห็นไหมเก็บแตงโมไม่ได้ครับ <laughs> โอ้จบเลยงานนี้ นี่แหละนี่คือด่านเก็บแตงโมนะครับเอาแตงโมไว้ไปแลกของได้นะครับมันจะมีที่ให้เราแลกอยู่นะฮะแล้วก็อันนี้มังกรมืดนะครับอันนี้คือผมเข้าไปหมดแล้วนะฮะก็รอบต่อไปเนี่ยจะต้องใช้100เพชรนะครับผมถึงจะสามารถที่จะเข้าไป สู้ได้นะครับประมาณนี้อ่ะมาต่ออันนี้ครับถ้ำ EXP นะครับผมจะพาไปดูให้หมดเลยนะฮะเวลาเข้าไปต่อสู้ก็จะต้องใช้energy 15นะครับหรือว่าจะทำการชนะทันทีก็ได้นะครับผมเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็เอ้าอันนี้ยังผ่านไม่ได้นี่หว่าโอเคต้องทำการบอกว่าผ่านให้มันแบบไอ้นั่นก่อนนะครับงั้นก็กดแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคไปฮะ นี่ เวลาเราสู้ เนี่ยครับ ให้พวก monster พวกนี้ตายนะครับผมมันก็จะมีของ drop มาให้นะฮะเห็นไหม มีขวด EXP drop มาให้แล้วนะครับเนี่ยหาได้จากนี่แหละนะครับผม ยิ่ง rank สูงขึ้นนะครับก็จะได้ขวด EXP ที่มันโอเคขึ้นนะฮะอันนี้ผมปรับแบบว่าให้มันมาด่านที่แบบสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ออกก่อนนะฮะตรงนี้ นี่มาปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวก่อนกดเข้ามานี่ฮะเนี่ยปรับระดับความยากนะครับตรงนี้ผมปรับมาที่ระดับ5นะครับถ้าเกิดปรับที่ระดับ6ก็คือระดับสูงสุดก็จะได้ขวด EXP ที่เป็นขวดสีแดงนะครับผมเอาไว้อัพแบบว่าทำให้เลเวลมันขึ้นเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับระดับ5พอนะฮะตอนนี้เพราะว่าระดับ6ผมอาจจะแบบสู้ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอันนี้คือการเก็บ EXP นะครับขวด EXP นั่นเองนะครับผมต่อมาก็คือถ้ำทองคำนะครับหาเงินนะครับอันนี้นี่อันนี้ก็ผมปรับระดับความยากมาที่5นะครับถ้าเกิดปรับเป็น6นะครับดูดิโอ้โหได้เงิน 200,000 ดูดิเก็บแต่ละรอบนะครับแต่ว่าผมจะถึงไหมเนี่ย ลองดูครับผมจะสู้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คือระดับสูงสุดนะ โอ้โห ดูเหมือนมันจะเก่งอยู่นะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ลองดูลองดู จัดไปฮะ สวยงามครับผม ถ้าเกิดเงินเราหมดเมื่อไหร่นะครับ ให้มาด่านนี้นะครับผม ให้มาที่นี่นะ แค่นั้นเองนะครับ มาเก็บเงิน โอ้โห ดู เฮ้ย ได้อยู่ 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 เออ เฮ้ย ตัวแทงตายแล้ว งานเข้า โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห <laughs> นึกว่าจะสู้ได้ วะโถ จบแล้วนะครับ ผมเอาแบบ เนี่ย ระดับความยาก 5 พอนะครับผม เนี่ย สู้ใหม่นะครับ อันนี้คือได้แน่ๆ ว่าผมสู้มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เก็บเงินมาได้เยอะแล้ว เนี่ยฮะ รอบนี้สบายๆ โอเค เจอตัวเดิมนะครับ แต่ว่าระดับมันต่ำกว่านะครับ เห็นไหม อันนี้สู้ได้ สบายๆครับผม เรียบร้อย นี่แหละนะครับ การเก็บเงินครับ ดูดิ ได้เงินมาเห็นไหม เพียบนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเนาะ คือมันลงได้เรื่อยๆนะ จากที่ผมลองลงนะครับ เก็บได้เรื่อยๆอ่ะ เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นการเก็บ ไอ้เจ้าตัวลูกบาศก์อันนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ครับ ลูกบาศก์ตาสว่างนี่ฮะ ยิ่งแรงสูงขึ้นนะครับ ก็จะยิ่งได้เยอะขึ้น เห็นไหม เนี่ย ปรับเอานะครับ เห็นไหมฮะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าผมเอาแค่1พอนะครับ คือถ้าด่านอย่างเงี้ยเนี่ย มันค่อนข้างต่อสู้ยากนิดนึงนะฮะ ค่อยๆปรับไปนะครับ ให้แบบตัวละครเราเก่งกล้าขึ้นมาก่อนนะฮะ นี่จัดไป โอ้โห ดูดิ ดูดิ เห็นไหม นี่แค่ด่านระดับ1นะ มังกรพ่นไฟทีนี่เกือบจะตายนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ได้ลูกบาศก์มาแล้ว เห็นไหม แค่นี้แหละนะครับผม ก็นี่แหละครับในด่านของดันเจี้ยนที่มันมีให้เราลงนะตอนนี้นะครับ ต่อไปก็ยังมีอีกนะ ยังล็อกอยู่นะ เนี่ยครับ น่าจะเป็นเลเวล100หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผ่านด่าน100หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยที่มันยังล็อกอยู่นะครับ น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อมาผมจะพามาดูที่อันนี้ครับ นี่คือระบบกาชานั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมด 3,700 นะครับ ถ้าเกิดเราจะเรียกทั้งหมด 11 ครั้งเนี่ย ก็จะใช้เพชรทั้งหมด 2,700 นะครับ ถ้าเรียก 1 ครั้งก็คือ 270 นั่นเองนะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ย มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าโอกาสในการที่จะได้ 5 ดาวเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย มันจะมีชื่อบอกเลยนะครับ แล้วก็โอกาสได้ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ตามลำดับไปนะครับ แค่นั้น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจัดเลยนะ มาเรียก 11 ครั้ง จัดไปครับผม ลุย นี่แน่ เก็บเพชรมาได้แล้ว ชึบ ดูซิ โอ้โห 3 ดาวตัวแรก พระเจ้า ตัวต่อไป 3 ดาวอีกแล้ว โอกาสน่าจะเกลือพอสมควรนะเนี่ย 3 ดาว 4 ดาวก็ได้อะ เฮ้ย นี่ไง ว้าว สีทองมาเลย HK 5 ดาว สุดจัด แจ่มครับผม ได้มาแล้วอีก1ตัว ต่อไป 3 ดาว มีอีกไหมทอง โอ้ไม่มีแล้ว ฮึบ เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันตัวละครหรืออาวุธวะ น่าจะเป็นอาวุธว่ะ อาวุธพิเศษนี่ไง โอ้ไม่ใช่ตัวละครนะดิ โอ้โห ตายแล้ว สีทองมาอีกแล้วครับ ตัวละคร โอเค 4 ดาวได้อยู่ โอ้จบเลยฮะ นี่ฮะ ก็คือเมื่อกี้นี้ที่มี 5 ดาวมานะครับ คืออาวุธนะครับผมไม่ใช่ตัวละคร เนี่ย ตัวละครที่ได้มานะครับ 4 ดาวคือมีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็มีอาวุธ 4 ดาวอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ไม่รู้เกลือไหมนะ อันนี้นะฮะ ก็ได้เท่านี้แหละนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการใช้เพชรก็มีให้ใช้นะครับ หรือว่าจะใช้ใบอันนี้ครับ ใบรับประกันนะครับ ผมสามารถที่จะกดใช้เพื่อที่จะได้ตัว 4 ดาวมาเลย แล้วก็มีใบรับประกัน 5 ดาวนะครับ กดใช้ก็จะได้ 5 ดาวมาเลยนั่นเองนะครับ ตัวเกมมันจะมีแจกฟรีอยู่นะครับ ตอนแรกๆนะครับ ผมได้มา 2 ใบนะครับ ผมก็ได้ตัวละคร 5 ดาวมา 2 ตัวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมแล้วก็มีร้านค้านะครับนี่เราสามารถที่จะมาเติมเงินซื้อของซื้ออะไรเยอะแยะมากมายจากในนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมนะครับ ก็มาจัดได้เลยนะครับนะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้มาดูที่ภารกิจครับกดรับ โอเคนี่ฮะได้ครับทีมมาใหม่นะครับผม อ่ะแล้วก็ มาดูที่ สร้างตัวละครหน่อยนิดนึงนะครับ สลับสับเปลี่ยนตัวละครหน่อย ผมจะเอา3ดาวออกละนะครับ แล้วก็จะเอาตัวละคร4ดาวลงมาเดี๋ยวก่อนนะ ขอสลับก่อนตัวไหนเฮ้ย ต้องเอาตัวที่มันเป็นตัว skill นี่คือมี skill อะไรมั่ง อ่ะโอเค ผมจะสลับสับเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ เค เอาตัวนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน เอาตัว4ดาวก็คือตัวนี้มาแทนนะครับผมกดสร้างไป นี่ เอ้า เดี๋ยวก่อน <laughs> เริ่มงงเริ่มงงไปไหนแล้ว4ดาว อ๋อ อยู่นี่ ผมก็ว่าอยู่ เรียบร้อย ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องเพิ่ม อันนี้ก่อน เลเวลตัวละคร 4ดาวเมื่อกี้อยู่ไหน นี่ไง อัพเลเวลครับ เพราะว่าตอนนี้เลเวลมันแค่เลเวล1เองนะครับ อัพไปเลย นี่เนี่ยใช้ขวดนี้แหละที่เพิ่งได้มา จัดไปฮะ นี่ ยาเพิ่มระดับ ยาเพิ่มระดับ เอาสัก30แล้วกัน โอเค สวยงาม จัดไป ปึ้ง เรียบร้อยครับ แล้วก็มาเสริมอย่างอื่นด้วยนะครับ เสริมกำลังเนี่ย เสริมกำลังเนี่ยฮะ เสริมไปนะครับผม เงินเรามีเยอะแล้วก็เสริมไปนะครับ จะได้ให้ตัวละครนั้นมันเก่งขึ้นนะครับ เวลาไปต่อสู้เนี่ยเห็นไหม เสริมพลังป้องกันนะครับ ทีนี้ก็ตัวละครเราแบบว่าเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็เอาไปสู้ผ่านด่านนู่นนี่นั่นได้นะครับ ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น การต่อสู้ก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ปึ๊บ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  โอเค เพิ่มแล้ว นี่เพิ่มโอกาส critical นะครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งคริหนักนะครับผม นี่ ปึ๊บเลเวล40ไปเลย เงินมีเยอะครับ แป๊บเดียวก็ไปเก็บได้แล้ว นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับ เสริมพวกนี้ครับ skill เห็นไหมฮะ เสริมไปดิ นี่ โอเค มีเยอะ มีเยอะ เฮ้ย หมด อ๋อ ลืมไป เลเวล50โอเค นะครับ ตามนี้นะ เรียบร้อยนะครับ ตัวละครก็จะโอเคขึ้นแล้ว แล้วก็อย่าลืมใส่อาวุธนะครับ ผมใส่อัตโนมัติ นี่ เรียบร้อยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ตรงนี้ด้วย เปลี่ยนอาวุธแล้วเรียบร้อยนะครับ คือมันจะเปลี่ยนอาวุธที่แบบดีที่สุดนะครับ ให้กับตัวละครตัวนั้นๆได้ใส่นะครับผม โอเค ใส่ตัวนี้ด้วย เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ลองไปต่อสู้อีกสักหน่อยละกันนะครับ อีกสักรอบหนึ่งนะ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบที่ยังไม่เปิดก็คือมีปล้นสะดมนะครับ มันจะเปิดตอนนี้ฮะ ผ่านไปถึงด่าน100นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ระบบกิลด์เนี่ย ผ่านไปถึงด่าน80นะครับ มันถึงจะเปิดนะ แล้วก็ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละครสู้ไม่ได้ก็เข้ามาหาของมาอัปเกรดตามที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ จบแค่นั้นนะ โอเค ไปสู้เลย นี่ มีตัวใหม่มาครับผม ลุย นี่ สบายสบาย ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะปล่อยให้มันเก็บเลเวลไปเองเรื่อยๆนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆก็แค่กดแค่นั้นแหละครับ กดติ๊กครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการแบบว่าเนี่ยกดติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการนับเวลาไปนะครับ แล้วก็ผ่านไปด่านต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเราต้องผ่านอีกด่านหนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้ติ๊กก่อนหน้านี้ไง เนี่ย พอผมติ๊กเวลานะฮะ ทีนี้สมมุติว่าเราไปทำอย่างอื่นใช่ไหม มันก็จะเก็บให้โดยอัตโนมัติ ก็อย่างว่าแหละมันเป็นเกมแนว Idle เนาะนะครับ เล่นแบบง่ายๆ เก็บเลเวลง่ายๆ นะ นี่ โอเค ผ่านมาแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ที่เราติ๊กไว้นะครับ เวลามันจะนับถอยหลังแล้วเรียบร้อย แค่นั้นเองนะครับผม เก็บไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สังเกตด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมีเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือในส่วนของระดับ rank นะครับ มันจะ up ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นอยู่นะครับ เวลาเราไปเก็บเลเวล เวลาเราไปต่อสู้ตามด่านต่างๆนะครับผม แค่นั้นเองนะครับพอออกมาแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนะตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ตัวเกมยังไม่มีบน store ไทย ตอนนี้บน store ไทยกำลังทำการเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับ อันนี้จะเล่นก่อน store ไทยนะ แล้วก็เป็นของ store เกาหลี แต่มีภาษาไทยนั่นเองนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ตามนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนจ้า